Jeg tror, vi var der nok der sådan 2-3 dage.
Jeg tror, man kun จอง
ว้าว นี่ห้องนอนของเราที่โรงแรม
แม่มีรถเป็นเดียว
คามเวล
แม่
ครับ
ตรงนี้
อ๋อ du kan bare sætte den af. Nej.
ฟ้า ฟ้าที่หาแล้ว åbne lyset.
Vi bare sætte den der i.
Ja, det var heldigt, hvis det var mig, jeg vi kunne tænde lyset.
Hov.
Bare sætte den der i.
นี่เมืองออฮูส
Bruge den der. Vi skal bruge den anden. Ja, den er meget
ตรงนี้จะเป็น
Far,
Dør til
รถไฟ อันนี้ห้องน้ำ มาดูห้องน้ำ ว้า
ไม่มีประตู
ว
มันเป็นอันไหน
เออปิดเปิดอย่างนั้นแหละ ใช่ นี่ห้องอาบน้ำเออระวังโดนน้อง
แม่ แม่ ฟ้า ฟ้า ฟ้า
เขามีเตียงเสริมมาให้ด้วยอ่ะ ดีเนาะ
ตื่น
เช้ามาที่ออฮูส Morning อากาศยามเช้าที่เมืองออฮูส เช้ามากตอนนี้ประมาณ 7-8 โมง ทานอาหารเช้ากัน บนห้องนอนนะคะ วิวดีมาก ตอนนี้นะคะที่เดนมาร์กเขาก็ยัง มี restriction เกี่ยวกับการ โควิดอยู่ ก็เลยทานอาหารเช้าที่ร้านอาหารข้างล่างของโรงแรมไม่ได้นะคะ ต้องมา
Far, de har et og to med.
หยิบมาจากข้างล่างของโรงแรม ขึ้นมาทานที่ในห้องของเราเองนะคะ เนี่ยค่ะ
Selvfølgelig kan man da ikke være enhvers kop te, vel, trofast?
บ๊ายบาย ไปเที่ยวกันต่อนะ โอ้ แวะมาเล่น แทมโพลีน แทมโพลีนยักษ์ นี่นะคะเป็นเมืองตากอากาศที่อยู่ริม ทะเลแล้วก็อยู่ใกล้กับ ชายแดน อือโอ้โห ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่เมือง Sønderborg ทางใต้ของ เดนมาร์ก แวะมาดู ปืนใหญ่เนี่ย
Hej hej.
ไอไฮ โอ้อัสริเวอร์
Far
ตรงนี้คือ museum แต่วันนี้โคโรนา
Far, det er ikke farligt så her.
ปิดอยู่
Far, det er ikke farligt så her.
Det er okay.
Jeg er lige lidt bange for det. Jeg prøver at se i midt.
อ๋อ นี่คือ museum ที่ เกี่ยวกับ อะไรเนี่ย เกี่ยวกับการต่อสู้ History Center ประวัติศาสตร์แถวนี้เนาะ เป็น Flintstone เหรอเนี่ย ว้าว ทะเล ข้างล่างเป็นทะเลเหรอ ที่นี่นะคะเป็นสัญลักษณ์ของเมือง Sønderborg เลย ก็คือกังหันลมโบราณอันนี้ เย่นั่งด้วยกัน
แม่อันอากาจี
เหรอ
Hvorfor kan han se murstenene? Far. Der er en lille gul bil. Far, jeg kan se murstenen, der er derinde. Far. Vi sætter. Vi sætter.
สีสวยนะ ว้าว นี่ห้องโรงแรมเราเหรอเนี่ย
Jo. Er du ไปดูตรงนั้น
ว้าว <laughs> นี่มันเตียงเจ้าหญิงวะเนี่ย
Hvorfor er det hele voksen mig i gamle dage?
อุ้ยมาดูโรงแรมของเรา เจ้าหญิงอ่ะ เจ้าหญิงมาก
อันนี้คืออะไร
อืมหมอนครับ เจ้าชายอ่ะ เตียงของเจ้าชาย <laughs> คลาสสิกมากเลยอะโรงแรมนี้ นี่ก็งงๆ มาแบบงงๆ คนจองโรงแรม ก็จองแบบงงๆ ได้ห้องแบบคลาสสิก โบราณดีอ่ะ นี่นะคะ เมืองที่เรามาพัก
Er det bare noget, man leger, eller er det ikke? Det er ægte.
โทรศัพท์แบบดูโบราณมากเลยเนาะ ดูดิ
Og skal du de komme
ฮัลโหลฮัลโหล
<laughs> ว้าว สะพรึงมาก ได้ห้องพักแบบนี้ คืนนี้ใครจะนอนตรงนี้เนี่ย เจ้าหญิง มาค่ะ ดินเนอร์ของเรานะคะ มื้อเย็นวันนี้เป็นซูชิ น่ากินมากเลยอ่ะ ที่เมือง Sønderborg นี่มีแบบอาหารแบบน่ากินเยอะแยะเลย มีร้านอาหารซูชิ
แม่แกก็คือเสียงนี้
สามสี่ร้าน ได้เลยครับ
แม่
โอเค
ครับ Da, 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 da.
อร่อยไหม
Hvad vil jeg slå i dag?
ซูชิ โอ้โห น่ากินอ่ะ ดูดี
Det er noget.
เอามีซุปด้วยเหรอ มี ซุปอะไรอ่ะ
Der er noget inde i. Der er små prikker inde i den her. Hvis det skulle være biler, så kan jeg.
นี่นะคะ ยุคโควิดเราต้องซื้ออาหารมา ทานเอง
Jeg kan godt lide moderne ting.
ที่โรงแรม
Det er noget for mig.
มาเที่ยวยุคโควิด
PlayStation 1 er meget federe end PlayStation 4.
อร่อยไหมออสการ์กินอะไรลูก
PlayStation 4 er langtid. Jeg กินเอลิเคโต
Sega.
อะโวคาโดซูชิอ๋
Nintendo fra 85.
แล้วก็
Jeg vil
อ
ชอบว่ะ
hellere have. Det er en Game Boy.
น่ากินจังเล
Game Boy. Ja, det var Game Boy senere endnu.
ย
55 måske.
แม่ก็ทำวิดีโอ
ก่อนน
Jeg vil
ใช่ไห
ะ
hellere have Nintendo
ม
ใช่แล้วครับ
Switch.
แม่จะกินอะไรดีเนี่ยโหน่ากินหมดเลยอ่ะแม่กินอันนี้ดีกว่า นี่เป็น
Me too, me too, me too.
อะโวคาโด ปลาแซลมอน
แล้วก็
ลองดู
ไข่
ไปละ
Jeg håber ikke får ondt i hovedet af det her, men
บรรยากาศดีมาก ให้อาหารเป็ดค่ะถง
เป็นอันนั้นป๋า
เอาลงน้ำไปแล้วเหรอตัวนั้น <coughs> ยัง สวยจังเลย บรรยากาศดีดี โหแล้วนั่นบ้านใครอะโอเลตรงนู้น
บ้านราชินี
อ้าวราชินีไหน จริงอะ
Hvem bor der?
เหรอ นี่บ้านเขาอีกหลังนึงเหรอ
Bor hun der?
ตรงนู้นเป็นบ้านของราชินีเดนมาร์ก
Hvorfor er jeg sådan i København?
Ja, men det er en sommer
ออสการ์ระวังลูก
noget, der hedder sommerfest.
Og så det med det.
Men så har de noget, der hedder den kongelige køkkenhave. Der kommer jeg ind.
ของน้อย สวยจังเลย สวยจังเลย <coughs>
ครับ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 
ออสการ์เป็ดมาหาออสการ์กันแล้ว
Vælge,
มานี่มา มานี่มา มานี่มา
Det siger rap.
มานี่มา มานี่มา กลับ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  กลับกลับ น่ารักจังเลย
Det ser ud. Ligesom.
มาแล้วมาหาเราแล้ว แล้วยังไงอ่ะ
ไม่กลัว
ไม่กลัวเลยเหรอ
Nej, jeg er bange.
<laughs>
Jeg håber ikke, den gør noget. Far plejer det ikke at slås.
อยากจับหัวมันอ่ะ
Nu er man
ไว้ใจ
Så
ไม่มีอะไรให้กิน
Nej.
Morning อาหารเช้าวันนี้
Og det bliver mindre og
โชว์รูม อิฐ ของที่นี่ เป็นเมืองที่ทำอิฐที่โด่งดังมากของเดนมาร์กนะ ก็เลยมีโชว์รูม นี่ อิฐของที่นี่นี่สวยอ่ะ จะมีบอกเบอร์นะ Indian Summer Light ชื่อนะ ชื่อของอิฐนี่คือ Indian Summer Light สวยมาก สีแบบสลับกัน อันนี้แม่ชอบมาก ก็อิฐทั่วๆไปก็จะเป็นแบบนี้ มีหลาย pattern มีหลายแบบ สวยเนาะ ดีมากเลยเขาทำ ว้าว นี่สวยมากเลย หลายแบบนะ
The staff live.
ดูสิ คืออะไรอ่ะ มันเป็นเหมือนขวดเลย <laughs> โอ้อันนี้ก็สวย นี่เขาก่อแบบนี้สวยดี แบบนี้ก็สวย ตรงนู้นมีขายปลาด้วยนะ มีเรือ ประมงมาขายปลาเหรอนะ ปลาอะไรอ่ะ ไปดูสิ นี่อะไรเนี่ย มันคืออะไรอ่ะอันเนี้ย อ๋อ เป็นท่าเรือเหรอ ท่าเรือเก่าสมัยก่อน
Far, der ligger i stykker.
แปลกดี ตอนนี้นะคะเรามาเที่ยวพระราชวังฤดูร้อนของพระราชินีค่ะ ตอนนี้ไม่น่าจะมีใครอยู่ไหมเนี่ย ก็มีคนเข้ามาดูได้ บริเวณในสวน แต่เข้าไปในตึกไม่ได้นะคะ ที่เราเห็นเมื่อวาน อ๋อมีสระว่ายน้ำด้วยเหรอ มีสระว่ายน้ำ อ๋อ อ๋อสระว่ายน้ำ สระว่ายน้ำมองเห็นวิวทะเล ตอนนี้ก็พระราชินีไม่ได้มาอยู่นะคะ เขาก็เลยเปิดให้ประชาชนเนี่ยได้เข้ามาใช้ พื้นที่สวนในพระราชวัง ให้ประชาชนได้มาพักผ่อนหย่อนใจนะคะ ในช่วงที่พระราชินีไม่อยู่ ก็ดีนะเนี่ย มีสนามเด็กเล่นด้วยอ่ะ ในพระราชวัง มีสวน พระราชินีไม่ได้ใช้งานก็ให้ประชาชนได้มาใช้งานแทน Family Hot Dog <laughs> ทานข้าวกันริม ทะเลริมแม่น้ำ ที่เมือง Sønderborg บรรยากาศดีดี ฮอทดอกแบบเดนมาร์ก อืม